บนบ้านน้องเหลือท่อ
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านสามชั้นทางซ้ายเหลือท่อข้างล่าง
มีบ้านนี้ด้วยมีบ้านนี้ด้วยล่าสุดอ่ะ พอนออกวะ
ยังยังผมยื้อมันอยู่ตรงนี้เลย
Watch out!
ตายตาย เหลือตีเดียวละ
ตรงนี้หายไปแล้วน่าไปชุบกันอ่ะ เหลือตรงนี้เหรอ
Enemies ahead!
มาโคลตี้อ่ะพี่เนี่ยตรงที่พี่อยู่ต้องมีตัวหนึ่งนะตามจริงอ่ะมันอยู่บ้านเล็กอ่ะ
ใช่มันหายไปแล้วอะตอนเนี้ย
เนี่ยอยู่บ้านเนี้ย
Watch out!
ปาไฟเช็คเลยเอ้ยไม่ไง
โยโย่
แล้วทำไมกูไม่กดสลับปืนวะเนี่ย กดไปแล้วแต่ไม่โดนโอ้
ชุบไหนมา
ไม่งั้นสวนแตกอะไม่ก็ ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงจากพี่เบนซ์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ไป
พี่ไปเก็บเอ็มโฟร์ ปืนนี่เอ้ยมีเสียงว่ะ
I need a side scope.
ไม่รู้บอทหรือคน น่าจะบอท
อย่าประมาทนะอย่าประมาท
ด้านบน
บอดแล้วแหละถ้าเกิดข้างบนอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> บอดแล้วแหละ
ต่อเฮีย
บอกแล้วอย่าประมาท โอ้ยเปิดมุมจัด
ยา ออกปะ
น้องๆคนละตัวว่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยซ้ายมา หัวซ้ายบอดซ้ายบอด เปิดประตูให้หน่อยดิ บอดซ้ำกู ไอ้ตัวนี้บอดจะซ้ำกู ไอ้เวง ซ้ายก็น่าจะเป็นบอทอะ เลือดกูไอ้ตัวนี้เลือดกู กูตาย
มันลงไปสองแล้วเจน
เชี่ย วายเหรอมันจากไหนวะที่เนี้ย
ไม่รู้
ดีๆก็โผล่เยอะแยะไป
แต่ลงไปสองแล้วต้องทำแล้ว
ทำยาน้ำก่อนไหนวะ รอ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 เราต้องรีบต้องรีบต้องรีบ วิ่งป่าแล้วเจ็บเอา
บอทบอทอันนี้บอทมีคนด้วย อุ้ยสโมกให้เอาไว้เดิน มา พี่ค้ำไป
ไม่ค้ำเดินสองเลย
เอาไม่ต้องทำแล้วมาเลย แต่มันน็อกไปสองอะจะมีคนดึงเหรอ
หายวะ เดินชั้นหนึ่งก่อนนะ ตัดขึ้นบนซ้ายนะ
เออเข้าออนจัดเลยมาไฟอะ
หายวะเฮ้ย โดด
อ๋อไหลตายไม่มีคนชุบ
เอ้าเดี๋ยวตาย
บอกแล้วว่าหลังอะอย่ามาห้ามกับผม
แค่นี้ แจ๊ด
เพราะผมคม
แจ๊ดแจ๊ด
เฮ้ย
เฮ้ย
มาไงอีกเนี่ย
ร่วง
ตีใหม่อะเนี่ย
เยอะจังวะ
ผมขอลดแสงก่อน คน เนาะ
ในบ้านในบ้าน
ผมผมมองเห็นกับมันอะ ผมมีตาเทพผมไปปรับแสงมาละ เดินเลย
เอาเรื่องดิ อ่าเดินเลยเดินไปก่อน
มันตีเดียวกันกับตัวที่พี่ยิงอะเหลือแค่สองตัว ใช่เหรออยู่บ้านเหรอ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ข้างนอกแต่เสียงอยู่ฝั่งนี้
บนเขาวะเนี่ย หลังคา น้อง เหลือตัวเดียวละ
เออ
วงข้ามมาเนี่ย เฮ้ย หลังเห็น น็อก
บอทเหรอ คนนั้น
บอทนะตัวเนี้ย
มันเดินแบบบอทหรือคนก็ไม่รู้อะ
บอทบอทบอทอันนี้บอทดูชุดก็รู้ละ
จะรู้ ซ้าย
อันนี้บอท
เราเห็น
ทำไมเขาใส่สโคปข้างกันเยอะจังวะ
มันมันดูเท่ป่ะ
<laughs> ดูดิ
แจกไง
เป็นไงหลวงพี่ห้องได้โทรหาเราอยู่บ่
ไป ลดแสงและปรับภาพ movie จะเห็นชัดกว่า movie อ่ะไหน movie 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 แล้วลดแสงอุ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยเห็นโคตรชัดอ่ะพี่โจ
เราก็เข้าดูอยู่เนาะ
กูว่าเห็นชัดนะเพราะว่าหมอกมันหายแล้ว
ตึก ได้เลยตึกอะ
กระโดด
ต่อเลยไปนั่น
หลังมา แล้วก็เหมือนมิตตี้โกดังสามด้วยปะ
บ้านเหรอ จริงจากฝั่งนี้ไม่เหรอเมื่อกี้ตรงไหน
ไม่รู้
ข้างหลัง เมื่อกี้แสงปืนมันขึ้น
เปล่าผมหมายถึงอะมันมีตี้โกดังสามด้วยมั้ง
ใช่เหรอ
อืม
พี่เดินเช็คบนมัน
แต่ว่าข้างหลังมี คิว บี ยู อะไหมอะ
บ้านแล้วเหรอ
หายหมอกแล้วเหรอ
แล้ว
อ๋อเหรอ ปรับกลับก่อน อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ
ลงไปเช็คบ้านไหม
แป๊บนึงนะ มาแล้วเหรออ๋อมาแล้ว แข่งมาแล้ว
ผมก็ไปห้องมาเส้นแต่ว่าเอาเออเออ แต่ว่านั่งนั่งไปถามว่าแม่เอา
เฮ้ยอีกสองตัวไม่เห็นต้องหลบก่อน
ตาย
ไปถามที่ไหน
นักสองนักสอง
ตัวนี้ไม่เห็นวะน่าจะแถวหินป้อมอ่ะ
หน้าตาก็จำบ่ได้เรื่องไปว่าเราข้าง
ป้อมป้อมเอ้ยหินน็อก
มีอีกตัวหนึ่ง อยู่ป้อม
ใช่ใช่มีสองตัวพี่พี่
เรียนตะวังไปเนาะ
ทำไปเนี่ย
อยู่หินวะ
รองนายกก็ตะวัง
หินไหน
ไม่รู้อะไม่รู้เอ้ยหินนี้ ตายเลย ไม่รู้อะเฉย <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะ
ผมจำได้มันมีหินอยู่หินหนึ่งอะที่มันอยู่เนี่ยหินเนี้ย
เพื่อนใด ไปสร้างเพื่อนไม่บ่
โหดจัดเลยว่ะวันนี้เคอะ
นี่
เป็น
เจอรีแฟกเข้าไปเมื่อกี้สวนแตกสองอ่ะ
เฮ็ดธุรกิจหยังแล้วเราเสียเงิน
เอสรีแฟกส่วนแตกสองรีแฟก
เฮ็ดธุรกิจ
ดูดิคนดูสี่ร้อยคนเนี่ยเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์
แตก
scope ข้างของนี่ไม่ใช้การเก็บ auto ได้นะอยู่บนสุดการตั้งค่าเอาหรอผมไม่ชอบเลย
ฮะ
การเก็บไหนอะ เฮ้ยขวามา
อ๋อไหน
ขวาล่าง น็อก
มาร์คสิเฮ้ย
ซ้ายมาตรงนี้
พี่วิ่งตัดให้
โอ้โห
เจ็บเข้าหัว
เที่ยว
ลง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 
เป็นโพสเลย
ตายล่างมา หมด
ลัตตาละ
หนักจ้าเมื่อกี้มีฝั่งนี้ยิงอ่ะวูดแชมป์
เออเออเลย เออนี้แบบเป็น ไอ้ซอฟเกต ไอ้ซอฟเกต เป็นแอปเกตที่แต่ละประเทศ หมอลำ เข้า
เจอตัวปะ
เสร็จ
เปล่าเปล่าผมลองรีเฟก
ขายของค่ายอยู่ นะที่จำไม่ได้จะก็ล้นล้นเกียรติ
ตอนนี้พูดภาษาอื่นได้ไหมพูดไม่ได้ครับ เอาวงกลับมาหาเราเนี่ยเหลือเชื่อ
อืม วงวงแซม ไม่ได้วงแซม
<laughs>
พวกแกงก้อนจะได้ทุกข์ที่ชอบไว้จะต้น
พาราเอิญจะไม่ยิงพาราบอย
เออข้างหน้ากับ
ไม่ยิงก็ดีละครับ
เนาะ อยากรู้ว่าเขาขายแยกแกงขายยังไง
น็อก
น่าที่ถาม เดือดเรื่อง
ยิงเล่นบ่อยไปความแม่นยำตรงเขียนได้จะลดเป็นบ่อย
ไปก็
เออยิงเล่นบ่อยไปความแม่นยำตรงเขียนได้จะลดเป็น
ไป
ใช่เหรอเกี่ยวเหรอพี่โจ
หึ
ถ้ายิงเล่นบ่อยอ่ะ ความแม่นยำมันจะลดมาบอก
สู้อะไร
ไม่นี่
ไม่เกี่ยวครับมั่วละมั่วละ
ชุดได้เป็นขึ้นอยู่กับการที่เราฆ่า
ใครยิงใครยิง ใครยิงบนบูธมีเหรอไหนอะบนบูธ ต้องใช้นิ้วไหนเอียว เอียงครับนิ้วชี้ทางซ้ายครับ ไหนอะบนบูธ มอง
โทรหาตาใกล้กับนี้ สอง เออการป้อน คนรับสาย
<laughs> ตัวนี้เอ้ยตีนี้แหละที่มันชุบกันได้อ่ะ อ๋อคนดูเห็นได้ไงอ่ะ
ติดติดเจ้าติดต่อให้น้อมันนี่วะ
เอาไปสองเมตรอะสวรรค์เลยอะเมีย
ตรงไหน
ตรงนี้
เป็นนะโอเค ได้
เอ้า
ซ้ำอะ
หมดเลยเหรอ เอาซ้ำ คนเดียวอีกแล้วเหรอ
ตัวนี้แหละที่ผมยิงน็อกไปอะต้องมีอีกดิมันดึงกันได้อะ พี่มาไล่สายมา
เกิน
เออคนเส้น เปิด
วางกับดักก่อน
เดี๋ยวเขา
ระเบิดไฟเช็ค วันนี้มีห้องซ้อมด้วยเหรอ เชลฟันครับเบเยอร์เดนามิกอินเดียวันนี้มีห้องซ้อมด้วยเหรอพี่โจ
ไม่มี
ก็อยู่บนเขามา มาแทนที่เราอ่ะ
นี่แว่แว่ เดินตัดได้ปะ เดินเอ้ยไปยิงเลย
อ๋อผมค้ำให้พี่เดินไป
พี่เดินขึ้น
เขาอยู่บนเขาเขายังไม่ได้อยู่บ้าน เดินขึ้นไปเลยใครยิงพี่ผมส่วนให้
อยู่บนเขาบ้าน เจ็บปะ
ไม่โดนบ้านหรือหลังคาหรืออะไร
บ้านบ้านลงมาแล้วเมื่อกี้ หลังคา
กำลังไป เห็นละ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
มีระเบิดปะ
ไม่มี แป๊บนึงนะ
ผมออกซ้ายให้ฮานะ
อยู่บนบ้านไหน
อุ้ย บนหัวพี่เลยหลังคาบนหัวพี่ทางขวา
ที่ไอดี
บ้านบนหัวพี่เลย
น่าจะขายทอดตลาดที่แล้วก็บ่เพิ่มห้าแสนเนาะ เขาสิเอาแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมิน
มันโดนขวายิง
ราคาแค่สี่แสนเอง
น็อกตายหนึ่ง
ปิดแล้ว
เฮ้ย
ยังไอ้สัส
ตีคิดเงิน
เอา
ตัวตัว
ก็เลย
ผมปาสโมกเล่นละ
รู้ดีจังวะ
ตัวนี้ให้มันยิงผมเลือดลอยวะ
มาพี่จะขึ้นหลังพี่จะขึ้นข้างหลังไปยิงมันละ โอ้ยพี่ยิงเลยอ่ะ โดนไปสองเม็ด ไว้ ทีมเขาน็อกอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคผมลงไปช่วย
ทีทีตัวหนึ่งสี่น็อก
เออน่าน่าสิแม่นว่าจ้ะน่าสิแม่นจำไม่ได้แล้วก่อน
นี่หลบระเบิดเก่งจัดอ่ะ
เป็นงานอยู่
คือจะพาซ้ายมันหลบขวาแล้วจะพาขวา
แต่มันยิงผมเลือดลอยนะ
จำเลขตัวเลขน่าน่าแม่นเลยล่ะ
จะน็อกหลายรอบแล้ว เข้าบ้านก่อนพี่ เดี๋ยวขวาข้างบนแล้ว
แค่ขับไป
ขวานอกกรงด้วยข้างบนก็นอกกรง
เออมัน
แต่พี่วิ่งแต่ซ้ายบนให้
โอเค
เอาเก็บกระสุนทำไมวะเนี่ยกูจะชอบ
เอ้านึกว่าคน
ต้องไป
รอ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 
คือไปคิดนี้คือการต้องไปบ้านต้องไป
มาสายบนมา มันช้ากันแล้ว
เหลือสองตัวแล้ว ปิดแล้วตัวเดียว
ซื้อไฟบ่ถามซื้อไฟบ่
รอแป๊บนะ อยู่ประมาณน่ะ
หลังหิน
นี่เหรอ
Enemies ahead!
เอาอันนี้
<laughs>
โคตรคมอ่ะตัวนี้เคอ่ะ
มันมีมูลค่า
โคตรคมยิงลมได้ไง
จินตนา จินตนามันก็ง่ายอยู่เลย